มาดู ขนมัน <laughs> ขนมันเนอะนะครับมาดูตัวอย่างครับ มือสมัครเล่นที่กำลังจะกึดหาอาชีพ มาพอเจ้านี่นะครับ เปิ่นมีหลายอย่างครับพื้นที่ อันนี้อะอย่างนี่ไม่ไงนี่
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เออกล้วยกล้วย
กล้วยบ่ กล้วย
กล้วยต้นกล้วย
ตรงกล้วยผสมอย่างบ่
สมแจบ
ผสมแกบหน่อแม่ใหญ่เป็นผู้หนึ่งนะครับที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ มามาพอลง เฝ้าสวน อยู่กับสวน
อยู่ตึงวัน
นี่ จนปล่ำปรวย แม่นบ่
พอได้กินนั่นละ
พอได้กินนะบ่อันอันนี้ไอ้อย่างนี้ไม่ใหญ่นี่ แพะหรือ
แกะ
แกะ แกะตัวซ้ายมือนี่เนาะ อันอันนี้แพะ
แม่อันนั้นแหละแกะ
อ๋อทั้งแกะทั้งแพะ
เออ
อยู่อยู่
อันนั้นกวาง
อยู่น้ำกัน
ซื้อมาใหม่
ฮะ
อันบ่บ่ไข่คนบ่ได้เห็นหน้าใหม่บ่ได้มันโล้น
อ๋อ บัดเดี๋ยวนี้เลี้ยงกวางตัว โอ้ เฮาเฮ้ยเข้าท่า บัดเดี๋ยวนี้กำลังกินอะไรอย่างนี้ กินข้าวตอนเนาะ
กินข้าวตอนมันน่ะนะ
กินข้าวตอนแบบ กับบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
เออ
มันกินไอ้ไอ้อย่างก็หยวก
กล้วย
หยวกกล้วย
กล้วยหยวกกล้วยกับอันแจบใส่กัน
แกบอ่อนนี่บ่
แจบอ่อน
ฝูงแกะนะครับเลี้ยงง่ายๆมีแต่ได้เงิน บ่ต้องไปเดือดร้อนไอ้หยังเนาะ เออนะครับมาพอมากอย สำหรับครอบครัวนี่เป็นครอบครัวที่ขยันขันแข็ง เลี้ยงมดเนาะ ขณะนี้ก็กำลังจะผลผลิตออกปาล์ม ไม่ไม่ใหญ่ไอ้พึ่งพึ่งยังมีอยู่ก็
ผึ้งนี่ ก็มีอยู่
พอมีอยู่เนาะ นี่เลี้ยง ปลูกปาล์มเลี้ยงพึ่งใต้ต้นปาล์ม ปัดโธ่ ตื่นตาตื่นใจ ก็คือมีทั้ง แพะ มีทั้ง
กวาง
กวาง มีแกะนี่มาพอกวางเนาะกวางไม่ใช่เลี้ยงกี่ตัวนี่
สามตัวใกล้บ่ใครได้แล้วเดี๋ยวนี้มันยังบ่ลึงคนเตี้ย
มันบลึงคนเตียเนาะเอามาจากใสนี่
เอามาจากอีสานพุ่น
อ๋อเปิ่นมาส่งเฮือจูตี้เลยแหละ
มาส่งหื้อจุตี้พุ่นละ
ตัวตัวใดอ่ะ
ตัวละสองหมื่นห้า
โอ้เจ็ดหมื่นห้าเนาะ กวางตัวผู้ตัวแม่นี่
ปูตัวแม่สอง
สองอ๋อสามารถทำพันธุ์ได้เนาะ มาหามาพอนะครับ พอสวนเป็นเนาะครับงามหูงามตา ตีตังบนนี่นี่ที่นอนของอันอย่างนี่
ที่นอนกลัวอันแพะ
อ๋อตังบนนี่ที่นอนแพะ นะฮะตังลุ่ม
ทั้งลูกดีอัน
แกะ
แยะ
อ๋อที่บนนี่ แปะมันชอบนอนสูงเนาะ อ๋อแกะนี่นอนตั้งลุ่ม โอเค งามแตะเดี๋ยวจะไปพอกันตัดปาล์มเนาะ ตาม เอาเลยขวางเสร็จเลย โอ้โหคนเดียว มันน้ำหนักตัวใดน่ะ แล้วแต่เนาะ มาพอขนมัน นะครับ ก็ไผ่ที่มีสวน จะต้องการปลูกใหม่ ปาล์มก็เป็นทางเลือกหนึ่ง บัดบัดเดียวย่าอย่างนั่น ฮะ ต้องการแต่งมันแหละ
แต่งกันด้วยนะครับนี่มามาเอาลูกมันครับ
อ๋อเอาลูกมัน อ๋อลูกมันอยู่ทางไหนฮะแหละ อ๋อแต่งเรียบร้อยแล้วมาเอาลูก อ๋อ อ๋อลูกมันซุนอยู่ในหัน
ตัวอันตรายครับ
อ๋อ ตอนหนึ่งนี่สิบกิโลคิดว่าถึงเนาะ
สี่สิบห้าสิบก็มีครับ
ฮะ
ห้าสิบกิโลก็มีครับ
อ๋อห้าสิบกิโลก็มี
ครับผมมีหมด
ถ้าป้อจะปลูกนี่สนับสนุนก็ อยู่ในระหว่างว่าจะเปลี่ยนจากลำไยนะ
ปาล์มก็สามปีก็ได้แล้วครับ
เหรอ
ดูดีครับสามปีได้
สามปีนี่
ได้ได้รับผลแล้ว
ได้รับผลแล้วนอนตั้งแต่ปลูกเลยล่ะลูกแหละ
ครับผม
หมายความถ้าป้อจะเอาก็เอาสายพันธุ์ใหม่นี่แหละ
ครับมันมีสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ใหม่เรื่อยๆครับ
อ๋อสามปีได้ขายแล้ว
ได้แล้วได้เริ่มลูกขนาดนี้แล้วครับ
อ๋อเออ
ดูแลดีๆ
ป้อว่าจะเปลี่ยนสายลำไยนะ ลำไยมันบอกลูก
พ่อแม่พ่อรู้จักพอจูไหมอาจารย์วิเศษอ่ะ
ลูกหลานนะให้ความรู้ ว่า พืช สามารถทดแทนลำไยได้คือปาล์มเนาะ โอเค พอดีต้องการเปลี่ยนจากลำไยพอดี ลูกมันจะบ่โผล่ออกมาเนาะ
โอ้ตลาดอยู่
หนึ่งต้นนี่ได้กี่ทลายลูก
ถ้าพรุ่งนี้ก็ได้สองสามสองดีๆครับแต่ว่ามันถึงเป็นดีๆโอ้ได้สาม สี่ทลายครับผม
อืม
เพราะคนฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยเหมือนบ้านผมนะก็ไม่ค่อยนั่งกันเอาอย่างเดียว
อ๋อหมายความการดูแลรักษา
ครับ ครับผม บ้านผมก็ใส่ปุ๋ยดีอะไรดี
อ๋อเขาเอาใช้ปุ๋ยอะไร ขี้วัวหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ครับปุ๋ยเคมีมั่ง
อ๋อต้องใช้ปุ๋ยเคมี อ๋อไอ้นี่ได้ต้นละสองเขาเขาเรียกว่าทลายหรือเปล่า
ทลายครับผม
ได้สองทลายก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
สี่บาทนะเมื่อสี่บาทเขาได้สามบาทสามสิบ
ก็อยู่ได้แล้วใช่ไหม
เขาอยู่ได้ได้คือเราเห็นดูคือนั่นกันครับ น้ำพึ่งเรือแต่พึ่งป่านั่นกันครับผม
อ๋อ ใช่ใช่ เออหมายความว่าครบวงจร
อย่างนี้คือมันเป็นน้ำมันอะไรครับมันอย่างนี้ไม่ได้ครับแกอยู่นี่เป็นน้ำมันก็เอาได้อยู่
อ๋อตัวซ้ายมือนี่น้ำมันออกละ
อ่าครับผมเนี่ยนี่ก็เห็นใช่ไหมครับ
กรรมวิธีการตัด จะต้องเอา
เขียวครับ
เขาเขาเรียกกิ่งใบหรือเปล่า
ก้านครับมันผมนะแต่ไม่รู้ครับแต่ไม่แต่ว่าที่นี่ไม่รู้
ก้าน
<laughs> ยังไงผมก้าน
เขาจะต้องตัดก้านที่หนุนใช่ไหม
ข้างล่างมันที่รอรอ
ข้างล่างอ๋อที่รอง อ๋อนะครับในมุมของ วิทยากรจากชาวใต้ หน่วยกักนะครับมนเมืองเหนือ มันมองกันคนละอย่าง เออ ลูกกี่กิโลนี่ลุง
เนี่ย สาวสาว
สาว
ไม่คิดไป
กิโลเท่าเท่าไหร่นะลูก
คิดไป ไม่คิดไป ตรงนี้มัน ช่วงก่อนมันเจ็ดบาทแปดบาทตรงนี้มัน
สาวนี่ก็ทลายนี่ก็ถือว่า กี่บาทนะกิโล
สามบาทสามบาทอะไรผมผมก็ไม่รู้นะสามบาทกว่าผมไม่รู้
สามบาท ไอแสดงว่าทลายนี้ก็เป็นเงิน ห้าห้าร้อยกว่าบาทแล้วเนาะ
ไม่ไม่ถึงครับตลาดเดียวก็ตลาดกับสามบาทสิบกิโลก็สามสิบแล้วตลาด
สามสิบอ๋อ
แต่ว่าช่วงมันแพงนะครับบอกว่า กิโลแปดบาทผมก็ได้เป็นหมื่น
อ๋อกิโลแปดบาท
แต่
ขายครั้งเป็นหมื่น
อบยูได้รอบหนึ่งเยอะได้เยอะแก
เนาะ
มันมันปาล์มอยู่ที่มันเอามาส่งให้มันมาส่งให้เขาครับมีใบรับรองพร้อมหมด
อ๋อ อ๋อดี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 
จากบริษัท
ไอ้นั่นข้างบนได้แล้วใช่ไหม
ได้อ่าที่ได้ครับ
ได้แล้วเท่าไหร่นะอ๋อ ได้ละดังตบ อันนี้ยางหมีก็ห้าสิบบาทเนาะ ได้ห้าสิบบาท ดีรู้สึกจะดีกว่าลำไยแล้วกันนี่ฮะ
โอ้ดีกว่าไอ้นี่เราไม่ต้องไปลำเยอะลำไยต้องลงทุนมันก่อนว่า
เนาะ เออ
เราไม่รู้จะได้ไม่ได้เลยครับ
เนาะ เออ
แต่นี่คือ ถึงไม่ใช่ปุ๋ยมันก็เป็นลูกแต่ว่าลูกก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ลูกก็ตามนั้นแหละเนาะ
อ่าครับคือหากินเอง
อ๋อ โอ้ ก็ง่ายเนาะ
มันไม่ง่ายหรอ
มีคือมันง่ายตรงที่ว่าเจ้าของสวนไม่ต้องทำอะไร
อ๋อครับสบายรับเงินเดียว
เนาะ เออ
รับเงินอย่างเดียว
แต่ว่าลำไยนี้เจ้าสวนจะต้องเอา มาละสังเกต มือใหม่ชาวสวนที่จะต้องการเปลี่ยน บางคนก็มองว่ายางพาราดี บางคนก็นายลำไยนี่ ปลูกปาล์มเป็นทางเลือกหนึ่งลูกหลานเขาแนะนำอันนี้ปาล์มสายอย่างบว่าเนาะ
ไม่รู้
ได้หมด
ได้ได้หมดมันตอนนี้ก็ปลูกสายพันธุ์ใหม่
อ๋อเขาเอาสายพันธุ์ใหม่
มันมันจะขายมันมันบ้านผมมันจะพัฒนาเนื้อเยื่อมาเรื่อยๆครับแต่บ้านผมก็ก่อนจะขายนะพ่อนะ
อืม อืม
ก็ต้องทดลองในแปลงเองก่อนว่าจะได้ผลไม่ได้ผลถ้าไม่ได้ผลก็ฆ่าทิ้งหมด
อ๋อเอาอย่างนั้นเลย
ครับบ้านผมอย่างนั้นครับ
วันนี้ได้มาเจอวิทยากรสอนเป็นวิทยาทาน ให้แก เราจะต้องวนดูอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ครับต้องดูดีพ่อของเขาเผื่อเขาต้องการอยากได้ปาล์มไปขายเราก็ดูดีๆของเขาครับเหมือนของเราครับ
อ๋อ อ๋อจะต้องดูให้ดี
เหมือนของเราผมเคี้ยวไม่หมดเราก็เสียดาย
อ๋อใช่
ต้องดูให้เขาให้ดี เราคิดอย่างนั้นนะของเขาก็เหมือนของเรา
การตัดทุกครั้งจะต้องเอาใบ ที่ อยู่ข้างล่างออกเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันเคี้ยวข้าวไม่ได้ครับ
อ๋อ
ขวาง
แสดงว่าถ้าใบโดนตัดหนึ่งใบ ก็แสดงว่าหนึ่งทลายเนาะ อ๋อนับเงินตามนั่น อ๋อ อันอันนี้หน่วยไข่น้อยก็ลูก
อันนี้ก็คือมัน
ฮะ
สมบูรณ์
อ๋ออันนี้ถือบสมบูรณ์แหละ
สมบูรณ์ก็คือ
อ๋อเออ
พ่อดูลำต้นมันครับมันจะเท่ากันครับบนข้างล่างครับ
อืม ต้นสมบูรณ์ต้นไหนลูกอาชี้ให้พ่อดูสักต้นสิ ต้นต้นนี้สมบูรณ์ไหมลูกต้นนี้
สมบูรณ์ครับผมเนี่ยต้นกับนั่นมันจะเท่ากันเลยไหมมันจะไม่ห่างกันเยอะ
อืม หมายความข้างล่างข้างบนสูงเกือบจะเท่ากัน
คนคนต้นกับคน ครับสมบูรณ์นี่ลูก
อ๋ออ๋อ
แถมผอมพ่อก็เห็นอยู่ข้างล่าง
อ๋อถ้าผอมใช้ไม่ได้
จะได้อยู่ป่ะแต่ว่าเราบำรุงสักนิดหน่อย
ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม มาละ
ผมไปเชียงรายสูงสิบสองเมตร สิบสองเมตรกับจะดัง ยังไง
สูงสุดเคยทำเท่าไหร่
สิบสองเมตร
สิบสองเมตรปาดโทษ
ที่บ้านผมมันสิบห้าเมตรเลยป่ะด้านต่อด้านนี้
เออนะครับขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ